วันนี้นะครับน้องอ้ำบอกว่า มีสินค้ามากมายหลากหลายตัวนะครับเป็นหมื่นหมื่นสีนะครับ
ทางนี้มามี ทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ลายลูกไม้ครับแต่หมื่นสีนี่อยู่ประมาณ
นี่แต่ตรงตรงตรงนี้ตัวใหญ่
ใกล้ๆอำเภอสำโรงทาบนั่นแหละ
อ๋อนี่ของกรีนนะคะ
มีเป็นหมื่นหมื่นสีนะครับลายลูกไม้นะครับ ผ้าลูกไม้ของน้องอ้ำวันนี้นะครับมีมากกว่าหมื่นสีนะครับ
อันนี้จะเป็นขาย
เกือบจะถึงหัวทับทันนะครับประมาณนั้น
นวัตกรรมที่ได้จากชุมชนนะคะไม่ว่าแต่เป็นปลาเป็น
วันนี้ที่กระเทียมนะครับนำเสนอนะครับเรามี
นู่นเป็นนี่นะคะ
ลูกหลานมาจากโรงเรียนบ้านกระเทียม
เดี๋ยวเรามาซื้อปลาหมอ อันนี้ก็น่ากิน
ปลาไหมครับกองละร้อยครับแม่
มีอาหารมาจำหน่ายมีผัก
ไข่ไข่เลยจ้ะ
กองละร้อยห้าสิบไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้เลยจ้า
โอ้ตายแล้ว
มีไก่ย่างด้วยนะครับเชิญนะครับ
ขาดทุนเนาะ
ครับ
เด็กนักเรียนที่เราไปฝากไว้กับคุณครูวันนี้คุณครูก็พาเด็กนักเรียนซึ่งเป็นลูกหลานของเรานะครับ
ขายกองละร้อยน่ะต่อร้อยห้าสิบไม่ได้เลยขาดทุนน่ะ อืม
มา
เลือกเลยคุณพี่
นำสินค้ามาจำหน่ายส่วนด้านหลัง
อ่ะตัวไหนระหว่างตัวนี้กับตัวนี้
ไข่ไข่เลยจ้าไข่ทะลักเลยแม่
ด้านหลังเราก็มีข้าวหลามด้วยครับพี่น้องครับ นอกจากมีข้าวหลามมันก็มีผัดหมี่แซ่บๆนะครับผัดหมี่ชัดเจนแซ่บๆนะครับฝีมือมากกว่าสิบห้าปีที่แล้วนะครับบัดนี้นะครับการพัฒนาตรงนี้
แต่ตัวนี้ก็โอเคนะ อืม ปลาหมอนะคะ
อยู่ในซอยเดียวกันกับ
แบงค์พัน
ใส่กรอกแม่ไก่นะครับและเรามีแมสจำนวนมากมายมากมายกว่าพันชิ้นนะครับมากมายกว่าหมื่นชิ้นนะครับแมสน้องอีฟนะครับ มีมีแมสนำมาจำหน่ายที่ป้องกัน ป้องกันเขาเรียกว่าอะไร
นี่เป็นตลาดกรีนนะคะ ตลาดเช้า
ดัส ฝุ่น
กรีนมอลนะคะ
ฝุ่นละอองหรือป้องกัน ลมที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ที่จะเข้ามาสู่ร่างกายของเรานะครับเรามีแมสจำนวนมากมายนะครับ เรามีแผงหนังสือพี่น้องครับ เยอะแยะเลย เป็นเรื่องที่มีมากมายเหลือเกินผมชื่นใจนะครับ ท่านอยากเรียนรู้